วัดสามควายเผือกนี้นะครับตอนที่สมัยที่พระอธิการชาเนี่ยนะครับได้มา เขาเรียกว่าตั้งวัดอยู่ที่บริเวณปัจจุบันนี้นะครับก็ไม่ได้ชื่อว่าวัดสามกระบือเผือกหรือสามควายเผือกแต่ว่าชื่อวัดอินทารามนะครับซึ่งก็มาจากชื่อของหมวดอินนะครับซึ่งเป็นผู้อุปการะวัดนะครับแต่ว่า ต่อมาเนาะนะครับก็ได้มีเขาเรียกว่าขบวนคาราวานนะครับพ่อค้าเนาะที่ เขาเรียกว่าต้อนวัวต้อนควายเนี่ยมาค้าขายนะครับซึ่งแน่นอนแหละบริเวณวัดเนี่ยเนื่องจากว่าติดคลองแล้วก็มีหนองน้ำนะครับ ควายเนี่ยนะครับก็ลงไป เล่นน้ำอาบน้ำนะครับแล้วก็มีควายเผือกอยู่3ตัวเนี่ยจมน้ำตาย นะครับดังนั้นเนี่ยก็เกิดนิมิตเนาะนะครับชาวบ้านนะครับก็เกิดนิมิตนะครับแล้วก็ ฝันเห็นสาม ควายเผือกตรงนี้นะครับก็เลย เปลี่ยนชื่อนะครับจากวัดอินทารามเนี่ยเป็นวัดสามควายเผือกหรือว่าวัดสามกระบือเผือกในปัจจุบันนะครับ วันนี้ก็มีตลาดนัดเลยนะครับที่วัด สามควายเผือกนะครับ ก็เป็นโรงเรียนวัดสามควายเผือกนะครับสามควายเผือก เดี๋ยวพาท่านไปดูนะครับในอุโบสถนะครับ แล้วก็ ในวัดนี้เนาะที่จะมีสถานที่สำคัญเนาะที่ทำให้เราได้เห็น เขาเรียกว่าลักษณะที่ น่าสนใจเนาะหลายๆอย่างนะครับที่มีความเชื่อมโยงกับ หลวงพ่อน้อยนะครับที่ วัดธรรมศาลานะครับ นี่จะเป็น อุโบสถนะครับ ที่จะเป็นวิหารต่างๆนะครับผม ครับ นี่ก็เป็นบริเวณนะครับอุโบสถนะครับ วัดสามควายเผือกนะครับ สามกระบือเผือกนั่นเองเนาะ บริเวณรอบๆนะครับพระอุโบสถ นะครับผมจะพาไปดูนะครับโดยบริเวณรอบๆนะครับเอาเท่าที่เราดูได้นะครับ พระอุโบสถโอ้นี่ไงครับเราเห็นสัญลักษณ์ของสามควายเผือกแล้ว นะครับ นี่เลยนะครับสามควายเผือกนะครับผม เราก็มาถึงแล้วนะครับ นี่นะครับ เป็นประตูทางเข้านะครับผม บริเวณรอบๆโบสถ์ก็ร่มรื่นเลยนะครับ เป็นต้นไม้นะครับ ปลูกรอบๆเลย จะลองไปดูนะในแต่ละ เขาเรียกว่าประตูทางเข้า แล้วก็จะมีสัญลักษณ์มีรูปปูนปั้นเนาะ ที่แตกต่างกันไปนะครับ นี่ก็เป็นบริเวณโดยรอบๆนะครับวิหาร นะครับ วัดสามควายเผือกหรือวัด กระบือเผือกนะครับ เราก็จะเห็นนะครับสิ่งที่เป็น สัญลักษณ์สำคัญเนาะอยู่นี้พระอุโบสถนะครับ ซึ่งก็จะมี ควายเผือกนะครับ เป็นรูปปั้นนะครับ เป็นปูนปั้นควายเผือกอยู่3ตัว จริงๆแล้วแน่นอนว่าวัดแห่งนี้ก็มีประวัติความเป็นมานะครับ ที่น่าสนใจนะครับ เดิมก็ไม่ได้ชื่อว่าวัด สามควายเผือกนะครับ แล้วก็เดิมก็ไม่ใช่ วัดที่ตั้งอยู่ในบริเวณนี้ด้วยนะครับ แต่ว่าตั้งอยู่ใน เขาเรียกว่าบริเวณตำบลสามควายเผือกนี่แหละ แต่อยู่ห่างออกไปจากวัดปัจจุบันเนี่ยประมาณ3กิโลนะครับ ซึ่งตั้งแต่ตอนเริ่มแรกเลยนะเขาก็จะมี พระภิกษุรูปหนึ่งเนาะนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้ทราบฉายาที่แน่ชัด แต่ว่าคนในชุมชนก็จะเรียกท่านว่า หลวงพ่อโตเนาะนะครับ หรือพระอาจารย์โตแล้วก็ เขาเรียกว่าเข้ามาตั้งวัดนะครับ อยู่ในบริเวณพื้นที่นะครับตำบลสามควายเผือกนะครับ ก่อนที่ต่อมาเนาะนะครับ เมื่อท่านมรณภาพลงนะครับ ก็ได้มีการเชิญนะครับพระอธิการชานะครับ หรือว่าหลวงพ่อชาเนี่ยนะครับ เข้ามานะครับดูแลนะครับวัดแห่งนี้นะครับ ซึ่งท่านก็ได้มีชีวิตอยู่ในช่วงประมาณ 2429 ถึง 2479 เนาะนะครับ ที่ท่านเข้ามาแบบเหมือนกับว่าดูแลและเป็นเจ้าอาวาสนะครับของวัด นะครับสามควายเผือกนี้นะครับ จนมรณภาพนะครับ ซึ่งหลวงพ่อชาก็ได้ย้ายมาจากจุดเริ่มแรกนะครับ ของการตั้งวัดเนี่ยนะครับ อยู่ห่างจากพื้นที่วัดปัจจุบันเนี่ยประมาณ 1 กิโลเมตรนะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยนะครับบริเวณพื้นที่วัดแห่งนั้นก็เป็นสถานีตำรวจนะครับภูธรตำบลสามควายเผือกนะครับ จนกระทั่งหลวงพ่อชาคิดว่าพื้นที่บริเวณนั้นเนี่ยนะครับ ก็อาจจะไม่เหมาะกับการตั้งวัด แล้วก็ค้นพบว่ามีพื้นที่ที่เหมาะสมกว่านะครับ จึงได้มีการเข้ามาแบบตั้งวัดนะครับ ขึ้นมาใหม่นะครับ ในพื้นที่บริเวณวัดเนี่ยในปัจจุบัน วัดสามควายเผือกนี้นะครับ ตอนที่สมัยที่พระอธิการชาเนี่ยนะครับ ได้มา เขาเรียกว่าตั้งวัดอยู่ที่บริเวณปัจจุบันนี้นะครับ ก็ไม่ได้ชื่อว่าวัดสามกระบือเผือกหรือสามควายเผือกแต่ว่าชื่อวัดอินทารามนะครับ ซึ่งก็มาจากชื่อของหมวดอินนะครับ ซึ่งเป็นผู้อุปการะวัดนะครับ แต่ว่า ต่อมาเนาะนะครับ ก็ได้มีเขาเรียกว่าขบวนคาราวานนะครับพ่อค้าเนาะที่ เขาเรียกว่าต้อนวัวต้อนควายเนี่ยมาค้าขายนะครับ ซึ่งแน่นอนแหละบริเวณวัดเนี่ยเนื่องจากว่าติดคลองแล้วก็มีหนองน้ำนะครับ ควายเนี่ยนะครับก็ลงไป เล่นน้ำอาบน้ำนะครับ แล้วก็มีควายเผือกอยู่3ตัวเนี่ยจมน้ำตาย นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เกิดนิมิตเนาะนะครับ ชาวบ้านนะครับ ก็เกิดนิมิตนะครับ แล้วก็ ฝันเห็นสาม ควายเผือกตรงนี้นะครับ ก็เลย เปลี่ยนชื่อนะครับ จากวัดอินทารามเนี่ยเป็นวัดสามควายเผือก หรือว่าวัดสามกระบือเผือกในปัจจุบันนะครับ ดังนั้นแน่นอนว่าในทุกๆตำนานในทุกๆเรื่องเล่าล้วนมีความจริงของผู้คนของสถานที่นะครับของสิ่งที่เชื่อมโยงกันกับ เขาเรียกว่าภูมินามหรือชื่อบ้านนามเมืองในปัจจุบัน แน่นอนว่าตำนานของสามควายเผือกก็เป็นส่วนหนึ่งที่เชื่อมโยงกับวัดสามควายเผือกในปัจจุบัน และปรากฏให้เห็นรูปปั้นนะครับของควาย3ตัวที่อยู่บริเวณพระอุโบสถ รวมถึงความเชื่อมโยงกับหลวงพ่อชานะครับ ซึ่งเป็นผู้อุปถัมภ์ดูแลหลวงพ่อน้อยนะครับ ที่อยู่ที่วัดสารางาม ซึ่งก็จะมีเรื่องราวเชื่อมโยงเกี่ยวกับพระเกจิอาจารย์ที่อยู่ในภูมิภาคนี้ที่เป็นที่เคารพสักการะของประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นี้นะครับ